ทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแอปหาคู่นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ เพราะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผมเลิกกับแฟนคนเดิมเนี่ยมาประมาณ 3 ปีแล้วเนาะทีเนี้ยมันก็มีทางเดียวที่เราจะหาคู่ได้ง่ายที่สุด หาคู่ได้ไวที่สุดก็โดยการใช้แอป เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำงานกับผู้หญิงคนอื่นๆเท่าไหร่นักเพราะอาจจะด้วยเรื่องงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยเรื่องของงานที่ทำธุรกิจที่ทำดีกว่าเพราะว่าผมทำแบรนด์เสื้อผ้าเนาะเวลาเราไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไลฟ์บางทีเราไลฟ์อยู่คนเดียวไงก่อนที่จะกลับมาไลฟ์คู่กันมันคงจะยากในการที่แบบจะหาคู่ใช่ไหมเราก็เลยงั้นไปแอปหาคู่ดีกว่า เพราะว่าเฮ้ยเราก็เข้าไปอ่านตามพันทิปอะไรเงี้ยก็เห็นแบบคนได้คู่จากทางนั้น คนได้คู่จากแอปนี้อะไรเงี้ยแล้วแต่งงานอยู่ยาวมาจนถึงขนาดเนี้ยเราก็เลยเฮ้ยมันยิ่งเสริมความมั่นใจว่าเฮ้ยมึงต้องไปในแพลตฟอร์มนั้นแล้วมึงไปหาคู่มาให้ได้ สิ่งที่คุณจะเจอเลยนะ มันไม่ใช่ผู้หญิง มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือมิจฉาชีพที่อยู่ในนั้น แล้วมิจฉาชีพพวกนี้แม่งฉลาดมาก คืออย่างที่บอกว่าถ้าคุณต้องการหาคู่ เขาก็จะมาเป็นคู่ให้คุณเลย แล้วเขาจะมีวิธีการพูดออดอ้อนออเซาะนู่นนี่นั่น พอสุดท้ายเขาก็จะบอกว่าพี่ช่วยอะไรนะ ช่วยกดอันนี้ร่วมกับหนูหน่อย มันต้องกดคู่ร่วมกัน หรือแบบชวนทำอะไรก็แล้วแต่อะไรพวกนี้เอาง่ายๆนะ10 คนที่ผมเจออะ8 คนอะเป็นมิจฉาชีพ แล้วเวลาผมถามเขานะ สิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ยอมคือการวิดีโอคอลเขาไม่ยอมเลย ต่อให้คุยมาเป็นแบบ 2-3 เดือนแล้วนะ คุย 2-3 เดือนก็ไม่วิดีโอคอลเว้ย ไม่จะคุยแชทแล้วคุยแชทเนี่ย บางทีอ่ะก็ add ไลน์มาใช่ไหมแต่บางทีก็คุยทางแอปหาคู่อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงทาง Facebook ด้วย เขาก็ไม่ยอม บางคนโกรธแล้วแบบตัดการติดต่อกับเราไปเลยนะ ไอ้ที่พีคอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ผมคุยเนี่ยชีอ่ะคือผมไม่รู้ว่าเขาเป็นนายหรือเป็นนางนะ เขาไปเอารูปของเพื่อนเพื่อนผมมาเป็นน้องคนหนึ่งที่หน้าตาน่ารักไอเราก็อยากจะอวดไงวันนั้นอ่ะเราก็เฮ้ยมึงช่วยดูหน่อยคนนี้เขาน่ารักว่ะไอ้นี้กูจีบไปเลยนะเพื่อนเพื่อนเห็นแล้วเฮ้ยเขาก็เลยเอาไปให้แฟนดู ปรากฏว่าแฟนเขาอ่ะเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยโทรหากันแล้วบอกไม่ใช่ ไม่รู้จักพี่ไอ้คนนี้เลย สรุปความแตกครับก็คือว่าไอ้มิจฉาชีพอ่ะมันไปเอารูปของผู้หญิงคนไหนมาก็ได้ที่สวยๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วหลักการนะวิธีสังเกตนะไอ้พวกเนี้ยมันจะ ไม่ถ่ายปัจจุบันทันด่วน จะเป็นรูปโพสต์เก่าๆ เราจะขอดูรูปใหม่ๆ บางทีก็เฉยฉายบ้าง บางทีก็ไม่ให้ดูบ้าง เอารูปเก่าๆมาลงอ่ะ บางทีคือเราก็ไม่รู้ไง เรื่องโทรคุยไม่ต้องคิดเลย ยากมากสมมติ 10 คนเนี่ย เจอสัก 8 คนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมอีก 2 คนเนี่ยโอเคเป็นคนจริง แต่คุณอาจจะไม่ชอบ เหมือนผมอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่สเปคของเราไง เราก็มีความรู้สึกว่างั้นเราก็อย่าคุยกันเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเราสานสัมพันธ์ต่อบางทีเขาอาจจะเสียใจ เราก็อาจจะเสียใจด้วย แล้วมันเสียด้วยเวลากันมันเสียเวลาด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นก็แยกย้ายไปเจอคนที่ใช่สำหรับเขาดีกว่า แต่มันก็จะเป็นอารมณ์แบบประมาณนั้นน่ะ มิจฉาชีพนี่มันรันทุกวงการเลยเว้ย เพราะว่าเขาเอาจุดอ่อนเรื่องเราอยากหาคนมาปลอบใจ เห็นไหมทุกวันนี้มันยังมีเลย คนขนาดคนแก่ขนาดไหน คนเก่งขนาดไหน ระดับด็อกเตอร์ก็ยังโดนหลอก อันนี้มันคือปัญหาระดับโลกเลยนะมันเป็นทั่วโลกเลย ผมก็เลยเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาให้ และอย่างที่บอกว่า 8 คนเนี่ยแม่งเป็นมิจฉาชีพแบบ และจุดสังเกตหนึ่งสมมติโทรคุยใช่ไหมสมมติได้เบอร์โทรคุยเสียงไม่ชัดสังเกตเลย การพูดเนี่ยไม่เหมือนคนไทยพูดชัดแบบเนี้ย เหมือนพม่าหรือเขมรมาฝึกพูดไทย อาจจะชัดอาจจะประมาณ 90%ที่เขายอมรับกัน แต่พอเราฟังเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยมันอารมณ์ประมาณแบบพี่กินอะไรหรือยังอารมณ์ประมาณเนี้ยพี่จะไปทำอะไรอารมณ์ประมาณนี้แหละอารมณ์ประมาณนี้คุณผู้ชมลองฟังดูดีๆนะ มันจะจับจุดพวกนี้ได้บ่อยมาก หรือคนที่โทรมาหาเราอาจจะเป็น call center อะไรต่างๆก็แล้วแต่พวกนี้โดยส่วนมากจะใช้พนักงานที่เป็นชาวต่างชาตินั่นแหละหรือเดี๋ยวนี้อาจจะมีการพัฒนาเป็นคนไทยด้วยก็ได้นะ ก็ไม่รู้ก็พยายามไปจับจุดเอาดีๆแล้วกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เจอ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปหาคู่ แบบว่าเฮ้ยเลิกกับแฟนแล้วช้ำอยากจะหาใครมาดามอกดามใจ ยากมากที่คุณจะไปหาแอปหาคู่มีแอปเดียวที่ผมรู้จักนะ คือ Coffee Meet Bagel Bagel อารมณ์ประมาณนั้นนะแต่มันต้องซื้อ bean ไง ต้องซื้อถั่วแล้วแบบเราชอบใครแล้วก็ให้ถั่วไป พอเขาเห็นอ๋อไอคนนี้เขาให้ถั่วมาใช่ไหมฉันอยากคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่การงานดีๆทั้งนั้น หมอจบจุฬาธรรมศาสตร์ วิศวะตำรวจอะไรแม่งอยู่ในนั้นเต็มเลย เราพ่อค้าไม่น่าใช่ที่กูว่ะแล้วสมมติเขาให้ bean มาวันละประมาณเท่าไหร่10 เม็ดอย่างเงี้ยเราชอบคนนั้นแล้วก็จ่ายไปแล้ว1เม็ดไอ้1เม็ดคนไม่ได้สนใจหรอกเขาอาจจะสนใจคนที่ให้แบบ5เม็ด10เม็ดอะไรอย่างเงี้ยมี10เม็ดแล้วก็ต้องแบบเจียดไปคนนั้นบ้างเจียดไปคนนี้บ้าง อันนี้มันคือปัญหา ถ้าคุณคิดว่าคุณมีเงินจ่าย โอเค คุณเข้า Coffee Meet เพราะผมเชื่อว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะชัวร์ที่สุด แต่ไอ้พวก Tinder Tinder แอปอะไรที่เราได้ยินกันอะหรือแม้จะเป็น Facebook ก็ตาม Facebook Match จับหาคู่อะแม่งก็ยังเจออยู่ เฮ้ย แปลกแปลกใจมากเลย เออ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะเจอกับ Facebook นะ เพราะ Facebook เนี่ยเป็นแอปไง มันไม่ใช่เป็นแอป Third Party แต่มันคือ Facebook แล้วมาทำแอปหาคู่ใช่ไหมเหมือนกันครับ สุดท้ายก็เลยทำงานหาเงินดีกว่า ถ้าอยู่คนเดียวได้ก็อยู่ไป จะได้ไม่ต้องไปอะไรมาก หรือแบบไปทำงานกับคนที่แบบคือหาทาง เดี๋ยวมันก็จีบกันเอง เดี๋ยวมันก็รักกันเองแหละ เออ ถ้าเราไปทำกับคนนั้นมากๆใช่ไหมเออ รักใครชอบใครก็ไปทำใกล้ๆเขาอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็เป็นก็เรียกอะไรนะปลงตกเกี่ยวกับการเข้าแอปหาคู่เนาะ ถ้าใครจะเข้าระวังดีๆนะ หมดตัวได้นะครับ บ้านหมดรถหมดแถมวินี่ด้วยนะนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย เอามาแชร์ให้กันฟัง ถ้านึกอะไรได้เดี๋ยวจะมาเล่าทีหลังเนาะ วันนี้ไปละ